สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาดูนะคะว่าถ้าจะยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนที่เดนมาร์กจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะต้องดูว่าคุณจะมาด้วยวีซ่าอะไร ถ้าคุณมีคนรู้จักที่เดนมาร์ก มีเพื่อนมีญาติพี่น้องหรือว่ามีแฟน ก็จะเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนค่ะ คนที่นี่เขาจะทำใบเชิญให้คุณ ใบเชิญจะเป็นใบเชิญออนไลน์ คุณก็เอาหมายเลขอะไปกรอกข้อมูลยื่นขอวีซ่านะคะ ส่วนถ้าวีซ่าท่องเที่ยวก็คือไม่มีคนรู้จักคุณมาด้วยตัวเอง วีซ่าท่องเที่ยวจะต้องมีใบจองโรงแรม แล้วก็มีเงินที่เยอะกว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ พร้อมกับมีแผนการเดินทาง การยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมเยียนเดนมาร์กนะคะ สามารถยื่นล่วงหน้าได้ หก เดือนก่อนการเดินทาง ระยะเวลาพิจารณาจะอยู่ที่ สิบห้า วัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีคนยื่นมากยื่นน้อย อย่างเช่นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คนยื่นวีซ่าเยอะ แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานทูตมีไม่เพียงพอ ใช้เวลาการพิจารณาวีซ่า หกสิบ วันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ยื่นล่วงหน้า ส่วนถ้าใครที่เคยมาเที่ยวเดนมาร์กแล้ว กลับไปอยากจะยื่นใหม่ อยู่เมืองไทย สาม เดือน สามารถเดินทางมาได้อีก การยื่นเนี่ยยื่นล่วงหน้าได้ค่ะ หมายถึงว่าถ้าคุณกลับไปแล้วนะคะ ก็หาวันว่างไปยื่นวีซ่าได้เลย แต่วันเดินทางจะต้องห่างจากวันสุดท้ายที่คุณเดินทางกลับอะ สามเดือน เดนมาร์กอยู่ในกลุ่มเชงเก้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้วีซ่าแล้ว สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ ยี่สิบเจ็ด ประเทศในยุโรปนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่รับเอกสารตรวจเอกสาร แล้วนำส่งเอกสารให้สถานทูต ถ้าสถานทูตจัดการพิจารณาเรียบร้อย เขาจะส่งมา วี เอ็ม เอส เราก็ไปรับเองหรือว่าให้เขาส่งไปรษณีย์ให้เรา แล้วแต่เราเลือกวิธีไหน มันก็จะมีค่าวีซ่าแล้วก็ค่าบริการของ วี เอฟ เอส ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นขอวีซ่านะคะ หนึ่งคือใบจองตั๋วเครื่องบิน ไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ ใช้แค่ใบจอง ใบจองนี่เราจะสามารถทำเองก็ได้หรือว่าไปจองกับทางบริษัททัวร์ก็ได้ค่ะ คือทำเองเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของแต่ละสายการบินนะคะ เขาจะมีให้จอง คือจ่ายมัดจำไว้ก่อน ยังไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วทั้งหมดนะคะ บางสายการบินก็ สี่ร้อย บาท บางสายการบินก็ ห้าร้อย บาท อ่า กุ๊กกับเพื่อนใช้วิธีการจองแบบ แบบนี้ แต่ถ้าใครทำไม่เป็น สามารถไปจองที่บริษัททัวร์ สถานที่ที่เรายื่นขอวีซ่านะคะ ชั้นหนึ่ง เขาจะมีบริษัททัวร์หลายบริษัทเลย ให้เราไปก่อนเวลาเพื่อใบจองตั๋วเครื่องบิน ถ้าไปจองกับบริษัททัวร์ก็จะประมาณ ห้าร้อย บาท ถ้าวีซ่าผ่านแล้วเราไปซื้อตั๋วกับเขา เขาก็จะหัก ห้าร้อย บาทออกจากราคาค่าตั๋ว แต่อันนี้กุ๊กไม่รู้นะคะว่าเขาจะขายตั๋วให้คุณราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเราจองเองทางอินเทอร์เน็ต เราสามารถเลือกตั๋วในราคาที่ถูกได้ สอง ประกันการเดินทาง ประกันการเดินทางต้องมีวงเงินไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ยูโรนะคะ ก็เหมือนใบจองตั๋วค่ะ สามารถทำเองก็ได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าจะไปจองที่บริษัททัวร์ก็ได้ ต่างกันยังไง ถ้าเราจองเองทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ราคาจะถูกกว่านะคะ กุ๊กใช้วิธีจองเองทางอินเทอร์เน็ต เข้าไปเว็บไซต์ของประกันนะคะ เขาจะมีเขียนว่าประกันการเดินทาง มันจะมีวงเงินบอกนะคะ แล้วก็จะมีจำนวนวันให้เราดูว่าเราจะไปกี่วัน เขาก็จะมีบอกว่าคุณต้องจ่ายกี่บาท แต่ถ้าคุณไปซื้อที่บริษัททัวร์ เขาจะบวกเงินเพิ่ม แต่ว่าถ้าวีซ่าคุณไม่ผ่านนะคะ คุณสามารถขอคืนประกันได้ อย่างถ้าคุณซื้อจากบริษัททัวร์ ให้คุณไปยกเลิกประกัน คือโทรไปก็ได้ค่ะ ยกเลิกก่อนวันประกันจะคุ้มครองนะคะ ก่อนที่คุณจะเดินทางคุ้มครองนะคะ ทางบริษัททัวร์เขาจะคืนเงินให้คุณ เขาจะมีการหักเปอร์เซ็นต์ไว้นะคะ แต่ถ้าคุณซื้อทางอินเทอร์เน็ต บริษัทเขาก็จะคืนเงินคุณ แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่า แต่กุ๊กกับเพื่อนๆที่เคยยื่นก็คือวีซ่าผ่านทุกครั้ง ก็คือไม่เคยขอคืนประกัน สาม พาสปอร์ตนะคะ ให้ก๊อปปี้หน้าพาสปอร์ตสองใบ พาสปอร์ตต้องมีอายุเกินสามเดือนก่อนวันเดินทางนะคะ พร้อมกับก๊อปปี้หน้าที่มีวีซ่าทุกหน้าค่ะ พาสปอร์ตเนี่ยต้องใช้ทั้งก๊อปปี้แล้วตัวจริงนะคะ ใครมีพาสปอร์ตหลายเล่ม ให้เอาพาสปอร์ตไปทั้งหมดเลยค่ะ ใครเคยเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้ใช้ให้นำใบเปลี่ยนชื่อไปด้วย ใบรับรองการทำงาน ถ้าใครทำงานออฟฟิศก็ให้ที่ออฟฟิศนะคะ ออกใบรับรองการทำงานให้ พร้อมกับก๊อปปี้สลิปเงินเดือนสามเดือนย้อนหลัง แต่ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องมีหลักฐานนะคะ เพราะว่าเขาจะดูว่าคุณมีงานทำที่เมืองไทยไหม เขากลัวไปเดนมาร์กเราไม่กลับ กลัวมาก <laughs> อย่างเช่นถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวค้าขาย คุณก็ต้องมีใบทะเบียนการค้า หรือถ้าคุณมีร้านเสริมสวย คุณก็ต้องมีรูปถ่าย หรือถ้าคุณเป็นเกษตรกร เขาเรียกอะก็ต้องมีใบใบเกษตรกรใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าใครมีโฉนดก็ต้องเตรียมไป คือ คือมีอะไรให้เตรียมไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้วีซ่าเดนมาร์กยากขึ้นเยอะมาก หลักฐานการเงินก็คือเป็น statement หกเดือนย้อนหลัง ซึ่ง statement ตอนนี้สามารถขอทางอินเทอร์เน็ตได้ ถ้าใครมีแอปธนาคาร ติ๊กขอนะคะ วีซ่าเดนมาร์ก ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเงินจะต้องใช้เยอะกว่าวีซ่าเยี่ยมเยียน เพราะว่าเราเดินทางท่องเที่ยวเอง เรามาพักโรงแรมเองนะคะ ถ้าวีซ่าท่องเที่ยวต้องใช้เงินโชว์วันละห้าร้อยโครนหรือ สองพันห้าร้อย บาท คูณจำนวนวันที่คุณจะไป แต่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนจำนวนเงินจะอยู่ที่วันละสามร้อยห้าสิบโครนหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท คูณจำนวนวันที่คุณจะไป นะแต่ว่า แนะนำว่าถ้าไม่ถึงแสนให้ใส่แสนอัพไว้ก่อนเลยค่ะ แสนแสนห้าสองแสนคือถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีนะคะคือเพราะว่ามีมีหลายคนโดนปฏิเสธเนื่องจากบางคนให้เหตุผลว่าเงินเดือนไม่พอในการดำรงชีพ คือกลัวว่าจะมาอยู่เดนมาร์กกลัวว่าจะมาอยู่แล้วไม่กลับหรือว่าเงินโชว์ไม่พอหลักฐานการเงิน หลายคนโดนข้อนี้นะคะ หลักฐานระบุความสัมพันธ์ถ้าใครที่ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะหลักฐานระบุความสัมพันธ์คุณเป็นอะไรกับคนเชิญ รูปถ่ายด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นแฟนกันก็เป็นรูปถ่ายด้วยกันเขาไปเที่ยวเมืองไทยกี่ครั้งเขาเคยไปบ้านคุณไหมถ่ายรูปกับญาติพี่น้องคุณไหมแล้วก็หลักฐานการแชทหลักฐานการโอนเงินให้คุณนะคะปริ้นออกมาค่ะ แนบไปด้วย ถ้าใครมีลูกอันนี้กุ๊กแนะนำนะคะถ้าใครมีลูกเล็กให้ไปขอใบรับรองเกิดที่อำเภอตอนนี้ที่อำเภอเนี่ยเขาออกเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปแปล เพราะว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าคุณมีภาระที่เมืองไทยจะต้องกลับมาดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือใครมีหลักฐานอื่นๆที่จะสามารถระบุว่าคุณจะกลับมาเมืองไทยก็สามารถยื่นแนบไปด้วยได้นะคะกุ๊กเคยพาน้องคนหนึ่งไปเขาขอโฉนดนะคะ ก็พอดีว่ากุ๊กให้น้องเขาเตรียมโฉนดไปด้วย ข้อสุดท้ายค่ะ รูปถ่ายนะคะขนาดคือสามสิบห้ามิลลิเมตรคูณสี่สิบห้ามิลลิเมตรอ่าไม่ต้องไปดูก็ได้ค่ะให้ไปที่ร้านถ่ายรูปแล้วบอกเขาว่าจะถ่ายรูปสำหรับทำวีซ่าทางร้านถ่ายรูปเขาทราบค่ะนอกจากหลักฐานที่บอกมาทั้งหมดนี้นะคะจะต้องมีใบกรอกนะคะบอกกรอกคำร้องเรากรอกเสร็จแล้วก็คือปริ้นออกมาแล้วก็ใบเสร็จการจ่ายเงินนะคะก็ต้องปริ้นออกมาด้วยการจ่ายเงินนะคะก็ต้องปริ้นออกมาด้วย อีกอันนึงก็คือ checklist นะคะเดี๋ยวกุ๊กจะแนบลิงก์ไปเพราะว่าใบ checklist เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาจะดูว่าเอกสารเรามีอะไรบ้างเขาก็จะติ๊กติ๊กนะคะตามใบนี้ต้องมีด้วยนะคะ อันนี้เอกสารที่ต้องใช้ส่วน การกรอกข้อมูลขอคำร้องขอวีซ่าเดี๋ยวกุ๊กจะทำคลิปให้อีกทีนะคะ โอเคค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย